สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ นี่ครับ งานเฮามื้อนี้ก็คือ แต่งตะกร้าแล้วก็เฮ็ดบันไดครับ งานมื้อนี้เนาะ แต่งตะกร้าแล้วเฮ็ดผ้าใบ เพื่อที่ขึ้นตัวลูก บ่มีบันไดครับ ลำบาก <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลเลยเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดตัวนี้มื้อนี้ พาเบิ่งความคืบหน้าครับ นี่ครับก็อยู่บ้านอีกมื้อกันครับพี่น้อง แต่งรถ แต่งรถ <laughs> บ่แต่งบ่ได้ดอก บ่มีแนวขึ้นลูกเดี๋ยว โอ้ย ลำบาก ลำบาก ขึ้นยากลงยากครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจัดการครับ บ่มีมือกล้องครับ เดี๋ยวทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายไปมึงเนาะ เพิ่มความคืบหน้าครับ โอเคครับ เปลี่ยนแผนพี่น้อง <laughs> ไปใส่แผนนี้ครับ นี่ เหล็กแป๊บตัวนี้ เหล็กกล้องตัวนี้เฮ็ดบ่ได้ เชื่อมบ่ได้เลย ขาดเจ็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 ด จัดไปก็เหล็กฉากไว้เห็นเลยครับ <laughs> เปลี่ยนแผนแล้วครับพี่น้อง เหล็กกล้องใส่บ่ได้ครับ บางเกิน ตกหลุมสองเทื่อผมว่าคู่อย่างกันหมดเลยอะ ตัวนี้ เดี๋ยวกำลังสิเอาขึ้นประกอบครับ ว่าตะไลเตรียมแล้ว หน้าใหม่หมด โอ้ ขับเอง ซ่อมเอง <laughs> นักเลงพอพี่น้อง นี่เขาว่า ฮะ เดี๋ยวเอาขึ้นแล้วสิถ่ายมึงอีกรอบหนึ่งครับ เฮ็ดงานทั้งจับทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายไป นี่แหละพี่น้อง มันจะค่อยม่วน นี่ <laughs> นี่ ตัวนี้เป็นขายึด ใส่ข้างนี้ครับ ข้างนี้ เฮ็ดจักข้าง เฮ็ดสองข้าง เฮ็ดสองข้าง นี่เฮ็ดข้างเดียว ข้างเดียวครับ เวลาเก็บของก็เก็บยาก คันเฮ็ดสองข้างก็สำบายครับ นี่ละ เอา รอมึงผลงานครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับพี่น้อง รูปร่างสิเป็นลักษณะนี้ <laughs> เฮ็ดเองครับ เฮ็ดใช้งานครับ บ่ได้เน้นสวยงามปานใด ทางนั้นก็ดี ข้างนั้นมันก็เฮ็ดคือกันครับ ขึ้นสองฝั่ง แล้วข้างบนนี่สิได้แป๊บใส่โง่โค้งอีก เพื่อสิฮองผ้าใบ เวลานั้นมันงัดผ้าใบขึ้นยาก หนัก ตะกร้ามันอยู่ต่ำหมด แล้วแท้ละมื้อนี้ มื้ออื่นออกว้าวุ่นได้ คันบ่ค้านก่อน <laughs> เข้ามาแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ เด้อ หวานเจี๊ยบครับ หม่องนี้ผมก็ใส่บันไดแล้วครับ ข้างล่างนี่ก็สิได้เฮ็ดหม่องเก็บของ เก็บของไว้ ใส่ของได้ ใส่ของได้ เก็บใส่ของได้ พวกผ้าใบ พวกผ้าใบปูพื้นกับผ้าใบแอ้มข้าง ใส่ผ้าใบปูพื้น ผ้าใบแอ้มข้าง ตัวแม่ก็เอาผ้าใบพื้นนี้ลง ตัดเป็นผ้าใบปูพื้น ผืนใหม่ขึ้นคลุม โอ้ย หวานเจี๊ยบ ถ้าได้เฮ็ดคลิปโปรโมทร้านผ้าใบอยู่ครับ นี่เหลือบันไดอีกข้างครับ กำลังจะบรรเลง บรรเลง รอลุ้น รอลุ้นพี่น้อง แล้วอีกข้างแล้วครับ เสร็จอีกข้าง นี่ เขาเน้นใช้งานพี่น้อง บ่แม่นเน้นสวยงาม เน้นใช้งาน <laughs> เน้นใช้งานกับขึ้นลงง่าย แล้วก็เก็บของได้นำ แบกสัมภาระไป โอ้ย อากาศร้อน ร้อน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 แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวหางานครับพรุ่งนี้ เขียวมาแล้วมื้อนี้ หามีงานมื้ออื่นสิได้ออกแล่นงานครับ ฝากมาแล้วครับ อากาศครึ้มฟ้า แดดแน่ ฝนแน่ ฮ้อนแน่ไปครับ <laughs> เดี๋ยวข้างบนเนี่ยครับ ข้างบนต้องได้เฮ็ดใหม่ แล้วก็เหล็กน่าจะบ่พอ ถ้าขาดอีกเส้นหนึ่ง ไปซื้อมาใหม่ครับ อยู่ใกล้นี่แหละ ใส่เหล็กนิ้วครับ เหล็กรางนิ้ว เหล็กฉากนิ้ว ส่ำนี้ก็ ที่แรกว่าสิเอานิ้วครึ่งครับพี่น้อง มันเดี๋ยวไปเดี๋ยวมามันใหญ่โพด เป็นตัวทะ นิ้วธรรมดานี่ก็ปีนขึ้นปีนลงง่ายๆ เอาขึ้นลงง่าย เหล็กฉากอะมันหนาแบน มันมีหนาแบนพี่น้อง มันก็สิเหยียบง่ายกว่าเหล็กกลมอยู่ ขึ้นลงง่ายก็สิกันลื่นได้แน่นิดหน่อยอยู่ดอกที่ <laughs> ประมาณนี้ครับ แต่บ่ทันได้มาถ่ายหาในหน้ารถเกี่ยวอยู่ <laughs> EP ต่อไปซะพี่น้อง EP นี้ก็เบิ่งตอนนี้ไปก่อนเฮา เดี๋ยวขึ้นติดตั้งแล้วสิถ่ายรูปให้เบิ่งอีกครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้ก็พักเหนื่อยแป๊บ สายฮ้อน <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง บันไดขึ้นสองฝั่ง เฮ็ดเองก็ได้ <laughs> ตะกร้าอยากสูงอยากเลิกนะ กล้าสูงสูง นี่ครับ หม่องนี้ก็เฮ็ดเป็นชั้นไว้ถ้าเก็บของ บ่งามก็ขออภัยนะครับ <laughs> เอาจั่งซี้แหละ เน้นแข็งแรง เน้นแข็งแรงอยู่ติ <laughs> นี่เฮาก็วางของวางหยังได้ อันนี้ก็เป็นบันไดปีนขึ้นปีนลงสองข้างครับ สวยๆ เน้นใช้งานครับ เน้นใช้งาน เหล็กฉากเลย เชื่อมดามแข็ง เฮาก็วางของได้ ก็โอเคแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้ว คันวางของได้ ย้อนแสงพี่น้อง เดี๋ยวสิได้คลุมตัวแม่ไปนี่ เอาผ้าใบตัวแม่ลง ผ้าใบใหญ่ลง ลงแล้วก็สิตัด เอาผืนใหม่คลุมครับ ฮ้อนสุดๆ เลยมื้อนี้ อากาศนะ ตายตาย แสบหน้าหมดแล้วครับ <sighs> นี่เฮาก็โอเค เข้าท่า เข้าท่า เก็บของ เก็บผ้าใบ ผ้าใบปูพื้น ผ้าใบมัดข้าง ไว้ถ้าแอ้มข้าง จั่งซี้เนาะ ประมาณนี้ครับ เวลาใส่ของสูงได้แอ้มข้างได้หยัง แล้วก็ตัดผ้าใบปูพื้นไว้สองผืน สิตัดผืนใหญ่นี่ครับ ผืนอยู่หัวนี่ละ ผืนนี้ ผืนนี้ เพราะว่าซื้อมาใหม่แล้ว โอเคครับ มีหยังหลายแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนะพี่น้อง EP ต่อไปก็สิได้เฮ็ดสีบ่บุ เบิ่งกัน คันมีเวลาว่างก็สิเฮ็ด คันบ่มีก็ปล่อยสนิมกินไปก่อน <laughs> แต่ก็อย่าว่าสิพ่นสีไว้อยู่ดอกครับ มันสิบ่งาม สีน้ำเงินพ่นไว้แก้มๆ นะ แหลมเลย โอเคครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนี่เด้อ คลิปนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ สวัสดีครับ